น่นน้อยนล่นนนนยกล้าตะกล้าดานี่ติงนงมาตันจ้าก็ตนงนงมาเจ็บตอวันนายตอกเลยมาร้อเด้อไอเจ้าก็ม้นปลมาอุไรเจ้าไอเจ้งแพรแมงข้ามาชิมชิมชมชิมชิชาอะไรี่นายถ้าไส่บ่บ่อยก็ไมานิมะกวนอ้เว้ชิมเลยนอ้เว้ชิมสมอยกนไอ้เว้ช มาน้าดูไชิมชิชมเล่ชิมชิใจอริ่ตีนไกใส่ห้อยใส่นมใส่บะหมี่ถ้าตองมาเลยได้ตัองรวยเอามาเใส่ลใส่เยก็รู้ว่าตีนไก่ใส่ยน้ใส่มาเด็ก็ห้เยอะเอามาส่กสอยใส่ อะไอานสโลวากแฟะอาบุจานะเล่กับใครมองเสีอากะน้นคมเล่กันนะตอนนี้่ยามาตัวกั้ใจนะอยาตนอากไม่พนะ่ตอตไกันเลยเล่กับใครกันนะเลกันจเจนนเล่กันจเจนะบันเตตจ้าเลยพก่ันะแกงใจไปนะ ခေတ္တနာဘုရားရှင်တို့ရဲ့ဘုန်းကြီးတော်ကိုမြင်ကြပါစို့သေဒ္ဓစင်တော်သောဆရာကြီးတွေနော် lo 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 we go again we go together together sing go together say aliya mari go again in sa go together say aliya 영야몽치고구나내가치어떠한마음으로지고재재배내려다다허니내색고려댓글하지나지게가